พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่นนกุลฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
เอาฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
โอเคหนึ่งสองสามแชร์
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
นี่คือบรรยากาศความสุขนะครับผู้บริหารครับผู้บริหารเย้ ครับผู้บริหารมา ปีใหม่วาเลนไทน์ได้มาแน่ครับ มาหนึ่งสองสามแชร์โอเค
โอเคปรบมือให้ทั้งสองท่านด้วย
ขอเสียงปรบมือกับไบร์ทและนนกุล เย้ ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือกับเซตผู้บริหารของเราครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบขอบคุณไบร์ทกับนนกุลในวันนี้มากๆนะครับเดี๋ยวขอให้ไบร์ทกับนนกุลเชิญเลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลูกไบร์ทเหรอ เธอเธอต้องคุยกับฉันด้วยไม่ใช่อวยอย่างเดียว ยังเลยจ้า
กินกินอะไรดีจ๊ะกินอะไรดีจ๊ะ อะไรนะ
ไม่
ผมแบบ
ฟังไม่รู้เรื่อง
มาล่ามาล่ามาล่า
หมาละ
หมูกระทะ เลี้ยงข้าวหน่อย
โอ้ย เอา เมื่อกี้
เดี๋ยวนะอันนี้เริ่มไม่ใช่ละ
เมื่อเมื่อกี้ตอนเขาพูดเขาสบตาคุณนะเลี้ยงข้าวหน่อย
อ่าโอเคโอ้โหพอเรื่องจ่ายเงินนี่คุณโบยให้ผมฝ่ายเดียวเลยนะ เฮ้ยมิฟฟี่สิบตัว
อ้าวได้แล้วนี่เมื่อกี้
ยังไม่ถึงเลย
เอาเหรอ
นะครับผมแบ่งด้วย
เออ
แบ่งด้วย
นี่ไงต้องแบ่งทุกคนเลย
อ่า อะไรนะครับ
หายป่วยหรือยัง
อ๋อเหลือเหลือเลยแค่ไอครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ น่าจะส่งให้ไบร์ทนะเมื่อกี้ไบร์ทน่าจะทัน
ชง ชงชงมาหวานเจี๊ยบขนาดนี้เขาก็ต้องเล่นแล้วแหละ
เมื่อกี้ผมเออเมื่อกี้ผมก็จริงจังเลย อะไรนะ
เล่นแน่นอนอ่ะ
ไหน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 
ปวดปวด
ปวดอะไร
นี่ไง
อ๋อ ปวดครับปวด
ตอบว่าไม่ปวดดิ
อ๋อโอเคไม่ปวด
จะได้ จะได้ไม่เหมือนกันไงจะได้ไม่เหมือนกันไง แต่ละคน
ดีครับดีเล่นเล่นเล่นมุกที่ชงเองตบเองไปเลยนะ
เพราะว่านนท์ไม่ค่อยทัน
เจ็บไหม
เฮ้ย
เพลงอะไรนะเพลงโถส้วม
นี่ไง นี่ไง
เพลงโถส้วมคือเพลงอะไร
ไอเพลงที่นนท์เต้น
มันคือ ไม่ใช่เพลงโถส้วมเหรอ
บักคนซั่วบักคนซั่ว
อ๋อบางคนสวย เอ้าผมรู้ชื่อเพลงขนาดนี้ต้องเต้นได้แล้ว
เต้นไม่ได้คุณเต้นดิ
มันคือมันร้องไงนะผมลืม
ร้องไม่เป็นเหมือนกันฟังอย่างเดียว
อ่าคุณร้องคุณร้อง
เต้นยังไงอ่ะ
อ่าร้อง
อ่ะเขาเต้นเป็นอ่ะเดี๋ยวผมเต้นตาม
อ่า อ่า
ฮะ อะไรนะ
อะไรนะ
โอ้โห
ท่าท่าอะไรนะ ทุกคนมีคลิปนะ
อย่าไปท้านะ แรกๆผมเจอคนกินอาหารแมวมาแล้วนะ
อ่า อ่า
อ่าอะไร
อ่าไม่รู้ อ่ารอรอค่ายสัญญาณอยู่ไง
คืออะไรพระอาทิตย์ส่องแสงคืออะไร อ๋อ งั้นก็ต้องให้เขาทำแล้วล่ะทางนั้นน่ะ
อ่า
ทำยังไงไม่ทำไม่เป็น
ท่าไม่มีอะไรเลยคุณไบร์ท
อ่ะ
มีแค่ท่าเดียวเนี่ย ที่เหลือคือแต่แต่แต่
เอาเลยทำให้ดูหน่อย
อะไรอ๋อ อ่ะทุกคนร้องร้องร้องเป็นใช่ไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูอ่ะสามสองหนึ่ง
แล้วไหนบอกมีสองท่า
ผมก็มั่วเมื่อกี้ผมก็มั่วเอาใหม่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 อ่ะ สามสองหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ผมทำเป็นแสงอาทิตย์ให้คุณเมื่อกี้
อ่ะผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็นึกว่าตาม
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะมา เดี๋ยวผมเป็นแสงอาทิตย์บ้างเนี่ยอ่า
แล้วผมทำยังไงอ่ะ
แล้วคุณก็โอ้แสงเข้าตาเออ แบบซอนมันแสงแรงมากอะไรเงี้ย
อ่าโอเคโอเค
เออ brightness ปรับให้ถึงร้อย อ่าโอเคเอาใหม่ฮะสามสองหนึ่งอ่ะ เอาโอ้โห
เฮ้ยแล้วเราเรา
ตาเขาสู้แสงนะตาเขาสู้แสง
ใช่เราเราแบบว่าส่องแสงแบบคนคูๆไม่ได้เหรอ
ตาเขาสู้แสง อ่าได้ ได้ อ่า เยี่ยมเยี่ยม
ไม่รู้แล้วว่าเขาพูดอะไรกัน
เราก็ไม่รู้จะจบเพลงไหมนะอย่างนี้
ไม่เป็นไรก็ได้
<laughs> อะไรนะ
อ๋อ ผมผมตอบว่า
ถ้าคุณเป็นฉลามใช่ไหม
เออ
ไหนเป็นฉลามให้ดูหน่อย
อะ ฉลามมันชอบงับคุณเออ แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ตะโกนมากระเบนกระเบนกระเบน
กระเบนหรือฉลามกันแน่
กระเบนเหรอ อะไรนะครับ อะไรนะ
อย่าเชื่อผม โอ้ย
โอ้ อันนี้
เริ่มเริ่มเริ่มไม่ใช่มุกแล้ว
ช็อตช็อต อันนี้อันนี้ช็อตมาก
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Special อี พี ก่อนนะครับทุกคน
อ่า แป๊บ ว่ายังไงนะ
อะไรนะ
กี่โมงวันไหนเดี๋ยวรอรอทางดีครับประกาศเลยประกาศเลย
เออรอทางดีครับประกาศ ประกาศไปเราก็ไม่รู้อยู่ดีประกาศไป
เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเออ ไม่ไม่รู้จริงๆเอา
ทั้งหมดก็คือใน teaser
ปีนี้ปีนี้นะปีนี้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 
ปีนี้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 
สามสิบเอ็ดธันสามสิบเอ็ดธันวาอ่าห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที ครับดูข้ามปีนะครับ
ก็ไปเจอนนท์นะครับไปเจอผมแน่นอน
<laughs>
กันทรเหรอ
อะไรนะ
ไม่เจอกันทร
ยังเลยอ่ะให้ให้เขาโชว์หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเต้นเดี๋ยวผมเต้นตอนนี้แหละเดี๋ยวผมเต้นตอนนี้เลย อ่ะโปรโมทเพลงคุณหน่อยครับฝันดี อ่ะโชว์หน่อยเดี๋ยวผมเต้นตามตอนนี้เลย
เฮ้ยคุณร้องด้วยดิคุณก็ร้องได้ดิ เฮ้ยเปิดเนื้อเหรอหรืออะไร ร้องพร้อมกันหรือเปล่าเออ
เออ
ท่อนฮุกไป เต้นเหรอ
เต้นอ่ะสอนสอนผมเต้นก่อนได้ไหม
โอ้ท่าผมก็ไม่ค่อยแม่นซะด้วย
สอนผมเต้นก่อนเอา
อ่ะร้องก่อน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 อ่า
อ่าร้องก่อนร้องก่อน
ร้องด้วยกันทุกคนนะครับแล้วก็ฝากไปดูด้วยนะครับ
ฮะ ครับ
อ่า
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ขอบขอบคุณครับอ่าสามสี่ถ้าเธอคือคน
คนของฉัน และฉันคือคนของเธอ ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าจะได้เจอคนที่ฉันรอคนเดียวที่ฉันจะรักจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ ความรักของฉันให้เธอหมดทั้งใจไม่ขอรักใครอีกเลย เก่งมาก เอ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหนโชว์เต้นหน่อยสิ
อ่าอ่า เอ้าทางก็ต้องร้องดิเพราะมันต้องใช้สองมือไง
ผมว่าผมเป็นผมเป็นแฟนคลับไงผม
อะไรนะ อ๋อ
อะไรนะ
เออ
อ่ะได้อ่ะเดี๋ยวผมเต้นตามคุณให้
อ่ะ ถ้าเธอ
อ่ะ ถ้าเธอ
คือคน
คนของฉัน และฉันคือคนของเธอ
และ
ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าเธอได้เจอคนที่ฉันรอคนเดียวที่ฉันจะรักเธอรักแค่เธอคนเดียวก็พอ ความรักของฉันให้เธอหมดทั้งใจไม่ขอรักใครอีกเลย เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก เก่ง
ขอบคุณครับช่วยกันขายของทุกคน
เออ ไปฟังกันด้วยนะครับใน
เก่งมาก
YouTube นะครับผม อ่า
โอ้ ย
มีมีมีชื่อนักร้องไหมแบบ stage name ไม่ไม่
เออ
Bright R P P
อาเพเพ
R R P P Bright R P P ครับงั้นลองร้องเป็นแรปได้ไหม Bright R P P เออ Bright R P P ถ้าเธอคือคนของฉัน
เดี๋ยวทำ เออ
เอ้าคุณ
คุณทำได้ดิ
คุณอ่ะ
คนหนึ่งผมร้องธรรมดาผมยังเหนื่อยเลย
เออ
ไอ้นี่นี่จอมที่แรปให้คุณใหญ่ฟังวะเนี่ย
อ่า เฮ้ยอย่าเลยจอมแรปเดี๋ยวมันมีเมาคีเข้ามา ครับ
เอ๊ะอะไรไม่มีอะไรมองเฉยๆมองฝั่งนู้นเฉยๆเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้ชอบหรือเปล่า
ครับอะไรฮะไม่มี ครับผม อะไรนะ อะไรนะ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่
ว่าไงน้องชอน
เอาตรงป่ะ เขาให้ผมเรียกแค่นี้แหละผมก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรต่อ
แปลกๆเหมือนกัน ความรู้สึกไม่ค่อยคุ้มที่จะเรียก
อะไรนะ
อ๋อ เขาบอกว่าฝั่งนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
พี่ใหญ่กระพี่ใหญ่กระท้อนแปลว่าอะไรนะ
ทอน
อะไรนะ
กันทอน กันทอนไม่ใช่กระท้อน
อ๋อ โอ้โห ผมหูไม่ดีมากนะขนาดผมอยู่ตรงเนี้ยคุณยังรู้เลยเขาพูดถึงอะไร
จะกินกระท้อนซะแล้ว เมื่อกี้ฝั่งนี้เขาบอกว่าให้พูดว่าพ่อจอมจ๋าใช่ไหม
พี่ใหญ่กระท้อนนะครับพี่ใหญ่กระท้อน อ่า
เอาตรงกลางด้วยพ่อจอมจ๋า เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้พ่อจอมจ๋า
อ่า
ฮะ อะไรนะ
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
อ่าหมายถึงให้พูดแบบพี่ใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
พี่ใหญ่
อ๋อพี่เรียกตัวเองว่าพี่เรียกตัวเองว่าพี่
พี่ใหญ่ แล้วบริบทมันคืออะไรพี่ใหญ่
บริบท อ่าอ่าเออพี่ครับ พี่จะซื้อมิฟฟี่ให้ผมไหมครับ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ซื้อมิฟฟี่ให้ผมไหมครับ
ได้เลยน้องจอมเดี๋ยวพี่ไปเบิกเงินแป๊บ เบิกกับแม่น้องนนท์นะ
อ๋อไม่น่าล่ะก็เขาชื่อพี่ใหญ่กระท้อนก็ถูกแล้วไงโอ้โหต้องเบิกเงินเบิกเงินอะไรอ่ะ
กันทอนไม่ใช่กระท้อน
กระท้อน คุณใหญ่กันตะทอนไม่ต้องไม่ต้องเบิกเงินแต่คุณใหญ่กระท้อนต้องเบิกเงิน
เมื่อกี้เมื่อกี้เขากระซิบมาบอกว่าเหลืออีกสามนาที
อ๋ออ่าอ่าอ่า อ่ะเหลือสามนาทีน่าจะได้เพลงหนึ่งพอดีเชิญไปร้องเพลงครับ
งงเลยผมผมผมได้แค่งง
เพลงมันเข้ากรูไปแล้วก็เนี่ยเพลงใหม่เพลงใหม่
เออเขาเขาอยากฟังก็ร้องให้เขาฟัง
แน่ แน่
โอ้โห ผมก็ร้องไปแล้วไงเมื่อกี้โอ้โหเนาะเนาะเนาะ
ผมพูดตรงๆนะ ผมคือผมพูดตรงๆนะตอนเนี้ยผมจำเนื้อเพลงคุณจำแม่นกว่ามือเพลงตัวเองอีก
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีคนช่วยร้องเขาขอขนาดนี้เขาก็ต้องร้องเป็น
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออ
ทำไมทุกคนเหมือนเงียบให้เพื่อนเขาพูดพอดีเลยนะ เหมือนทุกคนแบบพร้อมใจกันเงียบ
เออรอฟังอยู่ เวลาจะหมดแล้ว
อ๋อ ครับ จำไว้นะจำไว้นะครับพี่ใหญ่กระท้อนนะ
โอ้โห เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คุณทั้งให้ผมสองแสงทั้งให้ผมร้องเพลง ทั้งให้ผมเต้นนี่ผมแค่ให้คุณร้องเพลงเอง
อ่ะ ครับผมอ่ะ
ยัง
ยัง
รีบจริงๆเลยเราเนี่ย
เออนะโอเคโอเคมา I fall in love with you, love with you, love with you. I know I fall for you, love just you, but I won't tell you.
เอาเต้นด้วยเต้นด้วยเต้น ด้วย
Can't help but just love this feeling. อะไรต่อวะ Can only get
เออ
สุดยอดเก่งมาก เก่งมากเออโอ้โหคุณไม่เห็นร้องตามเลย
ผมไม่รู้ว่าคุณมีซิงเกิลแล้ววันนี้ไม่ยอมส่งมาให้ฟังไง
อ่า อ่า
โอเค โดนโดนบีบแล้วก็
อะไรนะ
โดนเมื่อกี้บอกว่าสองนาทีแล้วใช่ไหมก็
อ่า
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาเจอกันมาหากันนะครับ
ครับผม อ่ะ
ก็เนี่ยก็ก่อนก่อนอื่นไง
อ๋อก่อนอื่นอ๋อโอเค
อ่าหลังอื่นไป
ครับก็เอ่อ เดี๋ยวหวังว่าจะได้เจอกันที่งานหน้านะครับทุกคนแล้วก็เอ่ออย่าลืมช็อปมิฟฟี่นะครับผม
แล้วก็เอ่อใครมาเจอกันกับไว้มีพรุ่งนี้พอดีมีงานก็ใครมาเจอกันว่างๆก็มาเจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ
อ่าอ่าครับผม
มีมีรวมน่าจะมีรวมประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบ เดี๋ยวจะรีบบอกนะครับเดี๋ยวจะรีบบอก เจอแน่เหรอใครบอกเจอแน่
เฮ้ยจะไปตีใครนะ ครับครับ อะไรนะ อะไรนะ ไหนไบร์ทช่วยฟังผมหน่อยช่วยช่วยฟังให้ผมหน่อย ผมหูไม่ดีไหมผมหูไม่ดีไหมเขาพูดว่าอะไร เอาหน้างอนฝั่งนี้ด้วยเหรอ อ่ะเหลืออีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยว ครับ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 ผม อะไรนะอะไร
เก่งมาก
ไม่ดีแล้วมั้งตอนนี้ เดี๋ยวเนี่ยหลักฐานเต็มเลยนะพลาดขึ้นมาผมรับผิดชอบคนเดียวไม่ไหว
ได้
อะไร อะไรอ่ะ นั่นคืออะไร
แล้วก็อย่าลืมหาของอร่อยอร่อยกินด้วยนะครับพักผ่อนด้วยนะครับฝันดีนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ เราต้องไปทางไหนนะ
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับเจอกัน
โอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากขอความร่วมมือในการแหวกทางตรงนี้ให้ด้วยนะครับ รวมไปถึงระมัดระวังสินค้าบริเวณใกล้เคียงด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ ฝากขอความร่วมมือด้วยนะขอบคุณมากนะครับ ระวังสินค้าบริเวณด้านข้างใกล้ๆด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับของใช้ส่วนตัวตัวเองด้วยนะ